สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พบกับผม Guide Nong อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพา เพื่อนๆมาดูต้นไม้มหัศจรรย์ชนิดหนึ่งนะครับของภาคใต้นะครับ ก็จะพบเฉพาะภาคใต้เท่านั้นนะครับ คนใต้จะรู้จักดีว่า ต้นไม้ชนิดนี้คืออะไรนะครับ เป็น เด็กเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนแก่ๆเนี่ยนะครับ ก็ น่าจะรู้จักดีนะครับ คนแก่ๆหรือว่าคนที่ตามแถวชนบทนะครับ ก็จะรู้จักดีนะครับ มันจะเป็นอะไรแล้วก็มันจะอัศจรรย์ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนี่ครับข้างหลังบางบ่าวกำลังหาอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะต้นไม้ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะครับ คนใต้เรียกว่าพร้าวนกคุ่มนะฮะนกคุ่มนะฮะพร้าวนกคุ่มพร้าวก็สะกดเหมือนมะพร้าวครับ ลักษณะใบนะครับจะคล้ายกับมะพร้าวนะครับมะพร้าวที่มันเพิ่งงอก นะครับมะพร้าวที่มันเพิ่งงอกจากต้นนะครับ ผมเจอนะครับมันจะมีนี่ฮะลักษณะของดอกของเขานะครับ เป็นดอกนะครับ เป็นดอกแล้วก็จะมี ช่อดอกนะครับ เดี๋ยวนะโฟกัสหน่อยหนึ่งนะครับ มีช่อดอกนะครับ เดี๋ยวเราจะหาดูนะครับ นี่เห็นไหมฮะเป็น ดอก
ตบเลยพี่น้องนี่
นี่ครับ บางบ่าวเจอแล้วนะครับ นี่บางเด็ดมาเลย เด็ดมาเลยครับ มาดูกันนะฮะว่าพร้าวนกคุ่มจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะฮะ ลักษณะของ ผล พร้าวนกคุ่มนะฮะก็จะมีนี่ฮะนี่คือผล นะครับผลของมะพร้าวนกคุ่มนะครับ ที่ Guide Nong บอกว่ามันมหัศจรรย์นะครับ ก็คือ เจ้าผลของพร้าวนกคุ่มเนี่ยนะครับ ถ้าเรากินเข้าไปแล้วนะครับ เขาจะเปลี่ยนรสชาติความเปรี้ยวนะครับของ ทุกอย่างนะครับ อย่างเช่นมะนาวมะขาม หรืออะไรที่เปรี้ยวๆนะครับ จะกลายเป็นรสชาติหวานหมดเลยนะครับผม เปรี้ยวให้กลายเป็นหวานนะครับ มีฤทธิ์อยู่ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ต่อ1เม็ดนะครับ อะไรที่เปรี้ยวๆเนี่ยจะกลายเป็นหวานหมดเลยนะครับ จะมี คุณสมบัติคล้ายๆกับ ผลไม้ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Miracle Fruit นะครับ แต่ว่า Miracle Fruit ไม่ใช่เป็นต้นไม้ที่ ดั้งเดิมของภาคใต้นะครับ แต่ว่าพวกเจ้าพร้าวนกคุ่มเนี่ยนะฮะเป็นพืชดั้งเดิมของภาคใต้นะครับผม เดี๋ยวจะ ตอนนี้ผมไม่มีส้มนะครับ ว่าจะลองให้ดูว่ามันจะเปลี่ยนรสชาติยังไง แต่ก็มันไม่มีส้มนะครับ เดี๋ยวไปลองกันที่บ้านว่ามันจะหวานหรือไม่หวานยังไงนะครับ ผลของเขานะครับเมล็ดพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยฮะจะมีรสชาติหวานในตัวของเขานะ อร่อยมากครับ เด็กๆชอบทุกคนฮะ กินแล้วชุ่มคอนะครับ กินน้ำเปล่าก็จะหวานนะครับ กินมะพร้าวนกคุ่มไป1เม็ดนะครับ แล้วก็ไปกินน้ำเปล่าตามหลังนะฮะ หวานอร่อยเลยครับผม นะครับ เดี๋ยวไปลองกันที่บ้านว่าเจ้าพร้าวนกคุ่มเนี่ยนะครับ มันจะมีฤทธิ์ยังไงบ้าง เดี๋ยวให้ไปลองให้คนที่บ้านนะครับ ให้เด็กรุ่นใหม่ที่บ้านลองดูว่าได้ผลไม่ได้ผลยังไงนะครับผม ยังไงฝากติดตามช่อง Guide Nong นะครับ กด ไลค์กดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ช่อง Guide Nong ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ